ครับพาพี่น้องมาเบิ่งเขาหน้าหลวงอีก อีกหมองหนึงนะครับนี่ อีกหมองหนึงนะครับเด้อประเทศหน้าหลวงนะครับ เขาก็งามแล้วน้ำก็เต็มเลยพี่น้อง น้ำก็เต็ม ร้อนๆมันก็ห่างแน่สักหน่อย เอ่อทางผุนบ่ห่างเด้อครับเด้อบ่ห่าง บ่ห่างปานใด ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งนาหลงนาหลงอีกให้หนึ่งนะครับ ไว้น้ำก็เต็มน้ำใสติ่งดิ่งเลยพี่น้อง แล้วก็มันทางยาง เบิ่งหน้าหลง เขาเขียวงามปานยังพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีหน้าหลงด้วยกันนะครับเนาะ นั่นต้นกุงเด้อครับเด้อต้นกุง ได้เคยเห็นต้นกุงบ่ครับ ต้นกุงก็หายากยากได้ซุมื้อนี้นี่ เหลือต้นเดียวนี่หน้าตรงนี้เหลือต้นเดียว หน้าโลงเด้อครับเด้อครับพี่น้องมาเบิ่งหน้าโลง หน้าโล่งหน้าโร่งมัน ดินมันเป็นหินแห่นะเพิ่นเลย กวนไปเฮ็ดถนนหั่นละเฮ็ดถนนหนทาง เมื่อว่าเฮ็ดหน้าโลงให้แน่มันก็เลยเฮ็ดให้นะครับก็เลยได้พ่อได้ว่านเขา ว่านเขา ว่าได้เกี่ยว นะครับมันเป็นขี้หินแห่ นะครับแต่กี่สูงดีครับสูง สูงกว่านี้ ก็เลยเฮ็ดเป็นหน้าโลง ให้ต่ำลงมานะครับ พุ่นละสูงซ้ำพุ่นละ ทางทางนะครับ ครับอันนี้เพิ่นก็มาสั่งนะครับสั่งมันบ่สูงก็มาสั่ง สั่ง สามให้มันทั่วกัน ครับพี่น้องก็เบิ่ง เบิ่งหน้า ฟังทางนี้ก็มีครับฟังทางนี้ก็เข้าคือกัน เออฮอดพุ่นละ ฮอดพุ่น ถนนนะครับ ถนน พี่น้องเบิ่งเลาะเบิ่งให้เบิ่งหน้า ครับเข้า อาทง ถนนเขางามงามครับ ช่วงนี้ก็งามเลย ฟัง ให้นี่ก็งามนะครับพี่น้อง งาม ให้ ยกกำลังงามน้ำก็เต็มคือกันนั่นแหละพี่น้อง น้ำก็เต็ม ใสติ่งลิงคือกันแหละครับเพราะว่ามันหน้าขี้หิน หน้าขี้หินมันก็เลยน้ำใส ก็งามบ่พี่น้องเอ้ยมาไทยพี่น้องมาเบิ่ง ข้าวข้าวข้าวครับคลิปนี้เอาไปสำนีนะครับเออคลิปนี้เอาไปสำนีสวัสดีครับ